อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้ผม MonDEV นะครับวันนี้ก็จะมาทำการรีวิว PB เซิร์ฟเถื่อนนะฮะ อ่าจะเป็นยังไงเราก็ไปดูกันเลยนะฮะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการโหลดเกมนะฮะนี่คือเซิร์ฟเถื่อนนะฮะออนไลน์ได้นะฮะไม่ใช่ออฟไลน์นะฮะอ่าเข้ามาหน้าตานี้จะเป็นลักษณะท่าทางการล็อกอินนะฮะนั่นก็คือสมัครสมาชิกมาในตัวด้วยนะฮะสมัครผ่านหน้าล็อกอินนี้เลยนะฮะ ที่เรากรอก ไอ ดี และ password ที่เราต้องการจะสมัครไปเลยนะฮะ อ่า เมื่อกรอกครบแล้ว ทั้ง ไอ ดี แล้วก็ password นะให้เรากดทำการ ล็อกอินไปเลยนะฮะก็คือการสมัครใหม่นะฮะอ่าล็อกอินอ่านี่นี่ก็คือการล็อกอินแล้วนะฮะก็คือการสมัครสมาชิกใหม่นะฮะอ่าเห็นไหมจะเห็นว่าเข้ามาเซิร์ฟแล้วนะฮะ อ่าเข้ามาเซิร์ฟแล้วเลือกเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ที่เราต้องการอืม นี่นะฮะอ่าก็จะขึ้นสมัครใหม่ให้เราให้ใส่ชื่อตัวละครที่เราต้องการไปเลยนะฮะ อ่า ใส่ชื่อตัวละครสักครู่ก็เหมือนสร้างตัวละครใน PB ออนไลน์เซิร์ฟไทยนะฮะนี่ฮะอ่าผมจะใส่ชื่อนี้ไปนะฮะ อืม ชื่อนี้น่าจะได้หรือเปล่าอ่าได้นะฮะอ่าเห็นไหมฮะตั้งชื่อเรียบร้อย เดี๋ยวขอปิดเสียงสักครู่นะฮะ อ่า โอ้โหจะเห็นว่าแม่งแจก point หนึ่งล้านนะและ cash นี่สิบล้านนะโอ้โห โคตรเยอะนะฮะโอ้โหใช้เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย โอ้โหสุดยอดนะจะเห็นว่าชื่อเป็นสีเขียวด้วยนะฮะชื่อตัวละครนะเห็นไหมเถื่อนสมชื่อนะฮะ อ่า PB เถื่อนนะฮะออนไลน์ได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกระเป๋าสัมภาระก่อนนะฮะอ่าแรกๆก็จะไม่มีอะไรนะฮะก็มีปืนพื้นฐานทั่วไปนะฮะ เนี่ย โอ้โหแต่แม่งเยอะมากนะฮะ cash กับ point เนี่ย item ก็ไม่มีนะฮะตัวละครไม่มีอ่าไม่มีเดี๋ยวเราไปดูที่ shop นะฮะเราจะไปซื้อของกันนะฮะ ว้าวนี่นะฮะจะเห็นว่าราคา item แต่ละชิ้นนี่ก็ถูกๆนะฮะและก็มีราคาหลักหมื่นนะฮะโหมี Barrett ด้วยนะฮะขายเป็นวันนะนี่นะฮะ Barrett ที่หลายๆคนต้องการนะฮะแต่มีขายที่เซิร์ฟเถื่อนที่นี่นะฮะ เป็นหนึ่งวันราคาหมื่นกว่าบาทนะน่าจะหนึ่งหมื่นนะฮะโอ้ซื้อไปเลยนะฮะไม่ต้องลังเลนะฮะโอ้เดี๋ยวค่อยกดใช้นะโอ้โหเห็นไหมลดไปแค่นี้เองนะฮะ อ่านี่นะฮะที่เราซื้อมาเมื่อสักครู่ยังไม่ได้เปิดใช้เลยนะฮะ มีระยะเวลาหนึ่งวันนะฮะอ่าเราไม่ได้เปิดใช้ก็จะไม่ เสียการใช้งานไปนะฮะก็เหมือน PB เซิร์ฟไทยนะฮะนี่โอ้โหนี่นะฮะ เยอะมากนะปืนแล้วแต่เราจะเล่นเลยนะฮะบางปืนก็ซื้อไม่ได้นะฮะติดฉายานะฮะต้องทำฉายาก่อนนี่ โอ้โหแต่พวกนี้นี่ซื้อได้หมดเลยนะฮะโอ้โหโคตรเยอะ นี่ฮะอักก็มีหลายกระบอกมากฮะอักทองซื้อไปเลยฮะ เดี๋ยวค่อยกดใช้ที่หลังนะฮะโอ้ยตอนนี้เรา shop แหลกเลยนะฮะว่าง่ายไม่แคร์นะเจอปืนไหนซื้ออย่างเดียวนะฮะก็มีทั้ง point หนึ่งล้านและ cash สิบล้านนะฮะจะไปแคร์อะไรนะฮะนี่ ซื้ออย่างเดียวฮะโอ้โหมีแต่ของน่าได้ทั้งนั้นเลยฮะ โอ้จัดไปฮะใครอยากเล่นแล้วก็ซื้ออย่างเดียวเลยฮะ โอ้ยใจดีจริงๆนะฮะแจก cash สิบล้านนะฮะ โคตรเยอะ อืมนี่นะฮะส่วนมากจะเป็นราคา item พวกปืนนี่จะเป็นส่วนมากจะเป็นราคา point นะฮะเนี่ย อ่า อ่าโหเยอะจริงๆฮะนี่อยากได้ไหนก็ซื้อไปเลยนะฮะ โอ้นี่ฮะยังลดแค่นี้เองนะฮะตังยังเหลือบานเลยนะฮะ โอ้นี่ฮะ โอ้โหเลือกซื้อไม่ถูกกันเลยอยากได้ปืนไหนซื้อไปเลยฮะไม่ต้องกลัวตังค์หมดนะฮะ คือแจกเยอะมากนะฮะ โอ้ สุดยอดฮะผมนี่กดยิกยิกฮะกดซื้อเนี่ย ลดไปแค่เนี้ยดูฮะ โอ้ อ่ามีปืนไหนอีกน่าเล่นซื้อให้หมดเลยนะฮะปืนที่น่าเล่น เดี๋ยวเรามาดูของที่เราซื้อไปเมื่อกี้นะโอ้โหจะเห็นว่ายังไม่ได้เปิดใช้สักกระบอกเลยนะฮะไหนเห็นไหมฮะ กดใช้ไปเลยฮะอ่า เปิดใช้ไปให้หมดไม่ต้องแคร์นะฮะไม่ต้องลังเล หมดก็ซื้อใหม่นะฮะ อ่าเห็นไหมจะเห็นว่าเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ ยี่สิบทุยยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือหนึ่งวันนั่นเองนะฮะ อืม อ่านี่นะอันนี้คือเฮ้ยลูกซองมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ฮะลูกซองมันจะเป็นหนึ่งร้อยครั้งฮะก็คือเราเล่นหนึ่งร้อยครั้งครบปุ๊บมันจะหายไปนะฮะ อ่าไม่ต้องสงสงสัยเลยไม่ต้องงงนะฮะ โอ้โหโคตรเยอะเลยฮะโอ้ย เยอะจริงๆ อ่าเดี๋ยวเราไปดูของอย่างอื่นกันนะฮะ บาเรตนี่เดี๋ยวเราจะซื้อเพิ่มดูโอ้ไปดูนะฮะว่าจะจะเพิ่มเป็นสองวันหรือเปล่าโอ้โหจะเห็นว่าบาเรตจะเพิ่มเป็นสองวันนะฮะก็คือ สองดี ก็คือสองวันนั่นเองนะฮะ โอ้นี่ฮะซื้อเพิ่มได้เลยนะฮะสำหรับใครที่ต้องการบาเลตนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนต่อไปนะนั่นก็คือตัวละครนะฮะโอ้มีแค่นี้นะฮะ อยากซื้อแล้วก็ซื้อนะฮะนี่ตัวละครนี้ส่วนมากใช้ตัวละครนี้เราก็ซื้อตัวละครนี้กันเลยนะฮะ โอ้นี่นะฮะซื้อไปแล้ว ว้าวตัวละครนี้ก็แพงเลยนะฮะหนึ่งวันหนึ่งหมื่น point นะแต่ cash เรามีเฮ้ยตัง point เรามีสิบเอ้ย point เรามีหนึ่งล้านนะ cash มีสิบล้านนะโอ้ไม่ต้องลังเลนะกดซื้อไปเลยฮะ หน้ากากไหนที่ดีที่สุดก็ซื้อไปเลยนะฮะแล้วแต่คนจะเล่นนะฮะ อ่าเห็นว่าผมซื้อไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูต่อมา item มีอะไรหรือเปล่าอ่าไม่มีนะฮะเราไปซื้อ item กันเลยดีกว่านะฮะ ไหน item ของฉันโอ้โหนี่นะฮะโคตรเยอะ item ฟลูทั้งนั้นเลยฮะมีแต่ของโหดทั้งนั้นเลยฮะ ซื้อไปเลยฮะไม่ต้องลังเลฮะนี่โอ้โหนี่นะฮะกด confirm ไปเลย เดี๋ยวเพิ่งกดใช้นะฮะ ค่อยไปกดใช้ทีเดียวซื้อไปเรื่อยๆกันฮะ โอ้มีแต่ของที่น่าใช้ทั้งนั้นเลยนะฮะอืม อี พี คูณนี่ อ่าโอ้หัวกระสุนบวก damage นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อไป โอ้ต่อมาก็ระเบิดสองลูกนะฮะเพิ่มจำนวนระเบิดอ่านี่นะฮะ จะเห็นว่า cash ลดไปไม่เท่าไหร่เองนะฮะ ส่วนมากราคา item จะเป็นราคา cash นะฮะโอ้โห cash มีสิบล้านนะคิดดูฮะแล้วกับราคาแค่นี้นะฮะโอ้โหซื้อได้ทั้งคลังแสงนะมั้งเนี่ย เดี๋ยวหูเกาะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ฮะโอ้เซิร์ฟไทยไม่มีจำหน่ายนะฮะไฮไลท์เลยนะฮะเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์ก็ตายยากแล้วนะฮะนี่ล่อไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะกะไม่ให้ตายเลยนะไงวะเนี่ย โคตรอึดนะฮะโอ้ย กดซื้อไปเลยฮะสิ่งที่เราต้องการ โอ้ยตอนนี้ผมกดซื้อมันมากนะฮะเนี่ยคือมันเยอะมากนะฮะ โอ้ยอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยโอ้โหนี่นะเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะเกิดไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตายปุ๊บน่าจะเกิดเลยนะฮะโอ้โหของดีนะฮะเซิร์ฟไทยไม่มีจำหน่ายนะฮะ สำหรับเจ้าเกิดไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูไอเทมที่เราซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เดี๋ยวดูปืนกันฮะเออ ใช้ของประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวมาดูไอเทมนะโอ้โหนี่นะที่เราซื้อมาเมื่อสักครู่นะยังไม่ได้เปิดใช้สักชิ้นเลยฮะเดี๋ยวเรามาลองเปิดใช้ดูนะฮะดูเกาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสังเกตตรง defense นะฮะจะเป็นเลขศูนย์อยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะกดใช้ไปนะอ่ากดใช้ไปแล้วจะเห็นว่าเห็นไหมฮะ defense จะเพิ่มเลขเป็นยี่สิบนะฮะก็คือ ความอะไรวะเขาเรียก จะนี่เกาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เราใช้สักครู่ทุยที่เราใช้เมื่อสักครู่นี้เองนะฮะอ่าผู้ติดอ่างเนี่ยนะผมนี่ฮะตอนนี้คือ เอช พี นะจะเห็นว่าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบกว่านะกดใช้ไปจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองเลยนะฮะ อ่าเห็นไหมฮะเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสองอ่าเหมือนเซิร์ฟไทยเลยนะฮะ ต่อมาก็นี่ใช้ไอเทมทั่วไปนะฮะ Quick Check ฮะ นี่ ใส่ไปอ่าต่อมาหัวกระสุนบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ให้สังเกตตรง Attack นะฮะจะเป็นเลขศูนย์อยู่นะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่ามันใช้ได้จริงนะฮะน่าเห็นไหมฮะ คือไอเทมทุกอย่างและ ปืนทุกอย่างใช้ได้หมดเลยนะฮะนับจำนวนวันเวลาหมดด้วยนะฮะคือเหมือนเซิร์ฟออนไลน์เซิร์ฟไทยทุกอย่างเลยนะฮะว่าง่ายนี่ ต่อมาก็คูณ อี เอ็กซ์ พี นะฮะสังเกตดูนะฮะเป็นเลขห้าอยู่นะฮะ กดใช้ไปฮะอ่าจะเห็นว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นหนึ่งร้อยห้านะฮะก็คือเราใส่ อี เอ็กซ์ พี เข้าไปเมื่อกี้เนี่ย point นะฮะเห็นไหม point ก็เพิ่มนะฮะ เป็นหนึ่งร้อยอ่าต่อมาก็ เกาะ เกาะคือจะใช้ซ้ำไม่ได้นะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะเราใช้เกาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะฮะเนี่ยเราใช้เจ้าตัวนี้ไปแล้วเกาะ สิบเปอร์เซ็นต์ จะไร้ความหมายไปนะต่อมาเกิดไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะโหนี่ฮะ อืมจริงโหจริงๆฮะอ่า ฮะเปิดใช้ทุกอย่างแล้วนะก็คือตอนนี้ไอเทม full มากนะฮะคือตัวเต็มเลยฮะโคตรถึกฮะ นี่อยากซื้อเพิ่มก็ซื้อไปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะเพิ่มจำนวนวันเป็นสองวันนะฮะ นี่นะฮะจะเห็นว่า Quick Check ที่ซื้อเมื่อกี้จะเป็นสองวันนะฮะซื้อเพิ่มอีกหนึ่งวันจะเป็นสองวันนะ นี่ฮะโอ้โหคือไอเทมตอนนี้เยอะมากนะฮะไอเทม full ฮะตัวโคตรอึดเลยนะฮะแถมมีของดีๆนะฮะ อ่านี่ฮะ พี บี เซิร์ฟเถื่อนนะฮะเดี๋ยวแต่ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะฮะข้างล่างนะฮะ นี่ ดูฮะตังยังเหลือบานเลยฮะไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วนะฮะก็คือมันเยอะแยะไปหมดเลยฮะ อ่า เดี๋ยวเราต่อมามาดูระบบ clan กันนะฮะ อ่าจะเห็นว่ามีคนออนไลน์อยู่ด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ นี่ระบบ clan ฮะ อ่ากดสร้างดูนะฮะ อาจจะสร้างได้หรือเปล่า โอ้ ตั้งชื่อสักครู่นะฮะชื่อที่เราต้องการนะฮะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะฮะผมเอาชื่อนี้แล้วกันอ่ากดเช็คเอาได้นะฮะชื่อใส่คำบรรยายไปนะฮะ อืมกดเช็คอีกรอบมาได้นะฮะกดโอเคไปเลยอ่า โห <laughs> ยศกะโหลกสร้างแคนด้วยนะฮะเป็นไงฮะโอ้โหเถื่อนสมชื่อจริงๆนะฮะเนี่ยขนาดยศกะโหลกยังสร้างแคนได้เลยนะฮะแค่มี point พอนะฮะปกติเซิร์ฟไทยมันน่าจะจำกัดยศในการสร้าง clan นะฮะ แต่อันนี้ยศกะโหลกเห็นไหมเป็นหัวหน้า clan ด้วยนะ <laughs> อ่าใส่ ข้อความแนะนำ clan นะฮะ ให้กับสมาชิก clan เอาอะไรก็ใส่ไปนะฮะแล้วแต่ท่านเลย เห็นไหมฮะจะเห็นว่าสร้าง clan ด้วยด้วยนะฮะเถื่อนจริงๆนะฮะ โอ้ยนี่ฮะเห็นไหมฮะเป็นหัวหน้า clan อะไรต่างๆนานาฮะ อ่า ถือว่าโหดมากเลยนะฮะนี่เห็นไหมเราจะเห็นว่าคนออนไลน์นะ ดูรายละเอียดได้ป่ะอ้าวดูไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดู พิมพ์ทักทายเขาดูไปดูนะฮะอ่าทักทายไปไฮฮะ สวัสดี ว่าไงพวกตอบข้าหน่อย อ้าวมีการตอบตอบโต้มาแล้วนะฮะก็คือเห็นไหมฮะผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามก็คือสามารถออนไลน์กับเพื่อนๆได้หรือกับคนอื่นได้นั่นเองนะฮะ จะยิงกันก็ได้นะฮะเดี๋ยวขอสร้างห้องสักครู่นะทดสอบแต่ไม่ยิงกันนะฮะสร้างห้องเฉยๆ ให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะตัวผมนะฮะ ที่ใส่ของไปเมื่อกี้ อ่ามาดูเอาทดสอบใหม่ไปเพื่อนเข้ามาเข้ามาเห็นนะฮะจะเห็นว่ามีขีดอีสปอร์ตด้วยนะฮะกับ พี ซี Cafe บวกเนี่ยเห็นไหมฮะเข้ามาแล้วโอ้โห อ่ากดแล้วกดได้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ นี่จะมาทดสอบใช้ไอเทมที่เราเพิ่งใส่ไปสักครู่นี้นะฮะที่เพิ่งใช้หรือไอเทมที่เราใส่ไปนะฮะเนี่ยจะเห็นว่าระเบิดมีสองลูกนะฮะเห็นไหมฮะ ตามไอเทมที่เราใช้ไปก็คือไอเทมเพิ่มระเบิดนะฮะเห็นไหมฮะ ไอเทมมีสองลูกอ่าสับไวก็ใช้ได้นะฮะใส่แม็กไวนะฮะ อ่า นี่ฮะก็ถือว่าใช้ด้าน ทุยใช้งานได้ทุกอย่างนะฮะผู้ติดอ่างนะฮะ เราเราต้องขอทดสอบอีกนะฮะต่อมาเราจะมาทดสอบอะไรกันดีนี่เห็นไหมฮะ เกิดไวปุ๊บฮะตายหาเกิดไวนะฮะตายปุ๊บเกิดปั๊บนะฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆฮะ อ่าเป็นผลของไอเทมเกิดไวร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะที่ตายปุ๊บแล้วเกิดปั๊บเลย นี่ฮะ อ่าถือว่าก็ สนุกสนานนะฮะสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ฮะ ก็จะมาเชิญชวนให้ไปเล่นกันนะฮะ ช่วงนี้เซิร์ฟเงียบๆนะฮะเซิร์ฟเถื่อนนะฮะ ก็จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะฮะใต้คลิปหรือใต้คำบรรยายเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ว่าผมตายแล้วจะเกิดเลยหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกปืนก่อน มาเห็นไหมฮะตายปุ๊บเกิดปั๊บเลยฮะ โอ้โหจะรีบไปไหนเนี่ย อ๋ออืมเห็นไหมปืนบาเด็ตปืนอะไรที่เราเพิ่งซื้อไปก็ใช้งานได้ทุกกระบอกนะฮะ อ่า ก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับอืมเซิร์ฟจะได้ดูสนุกสนานฮะ อย่างที่ผมบอกฮะจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะฮะ สามารถโหลดเข้ามาเล่นกันได้เลยนะฮะสมัครสมาชิกหน้าล็อกอินนะที่ผมได้อธิบายไปใน ต้นต้นคลิปนะฮะ เพิ่มเลือดก่อนอ่า อ่าดูรวมๆแล้วก็น่าจะเป็นน่าจะสนุกนะฮะไม่ต้องเสียตังค์เติมนะฮะสำหรับหลายๆคนที่อยากเล่นนะฮะอยากสัมผัสไอเทมอื่นๆหรืออยากสัมผัสปืนอื่นๆนะฮะ อ่าผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะหากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิว พี บี Serve เถื่อนไปแค่นี้นะฮะแล้วพบกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เออ ไปดีกว่า